สวัสดีค่ะ เจอกับนภัสนะคะ ช่อง NAPUT channel นะคะ วันนี้นภัสก็จะมาแจ้งข่าวดีค่ะทุกคนนี้นะคะนภัสจะยังไม่ได้สอนกระเป๋านะคะ ทุกคนพอดีติดงานอย่างที่แจ้งทุกคนไว้นะคะ คือนภัสติดงานลูกค้านะคะ ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นงานปักมือนะคะ ก็คือใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะมีคำถามนะคะในคอมเมนต์นะคะ คลิปที่ผ่านมานะคะ มีคอมเมนต์นะคะ หลายๆคนถามว่าหมดหรือยังนะคะ จะบอกอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้นภัสเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ เนี่ยมีอยู่ 3 แบบนะคะ 3 เล่มสำหรับใครที่ไม่ทันนะคะ จริงๆนภัสจะมีทั้งเพจแล้วก็ทั้งทาง YouTube นะคะ ทีนี้ในคอมเมนต์ของ YouTube เนี่ยรู้สึกว่า YouTube เนี่ยยังไม่ได้เลย รู้สึกว่าจะไม่ได้เลยนะคะนภัสไปอ่านคอมเมนต์รู้สึกว่าแคปหน้าจอแล้วทำยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้นภัสก็ส่งลิงก์ของทางเพจ ก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ในเพจกับใน YouTube เนี่ยจะเป็นชื่อเดียวกัน ทีนี้ลูกค้าที่อยู่ใน YouTube เนี่ยก็คือจะพลาดโอกาส ก็อาจจะเข้าไปดูไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นภัสจะทิ้งช่องทางติดต่อนะคะวันนี้เดี๋ยวนภัสจะขึ้นเป็นไลน์ให้นะคะ จะเป็นเบอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เล่น Facebook นะคะ สามารถติดต่อแล้วก็แอดไลน์ได้นะคะ คือไลน์ของนภัสเนี่ยจะไม่ได้ตั้ง ID นะคะ เดี๋ยวลูกค้าเมมเบอร์นะคะ เดี๋ยวพอไลน์มันเด้งปุ๊บ เราก็แคปหน้าจอนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ใน YouTube นะ แคปหน้าจอแล้วก็แคปมานะคะ ตอนนี้บอกเลยว่ารอบที่แล้วหลายคนมากเลยที่ใน YouTube นะคะเห็นชื่อแล้วรู้สึกไม่มีเข้ามาเลยนะคะ แค่ในเพจก็หมดแล้วนะคะ เล่มก็อาจจะมีแบบของเสื้อผ้าไปด้วยนะคะ ทุกคนเอาไปเถอะเนาะนี้เหลืออยู่ 3 แบบนะคะ ทุกคนให้แคปหน้าจอนะอ่ะเดี๋ยวจะให้แคปนะคะ ตัวนี้นะคะ1นะคะ แล้วก็ตัวนี้ เล่มที่2นะคะ แล้วก็เล่มที่3นะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอบนี้นะคะจะมีของแถมให้ทุกคนนะคะ ถ้าใครสั่งซื้อรอบนี้นะคะ เดี๋ยวนภัสจะแถมให้ทุกคนเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ แบบนี้นะคะ หลายๆคนเข้าไปดูแล้วก็อยากได้แบบใช่ไหมคะ อยากได้แพทเทิร์นนะคะ รู้สึกว่ามีนะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ถ้าใครสั่งซื้อหนังสือเนาะ แล้วเดี๋ยวนภัสจะแถมให้ละกัน เดี๋ยวนภัสจะวาดแล้วก็เป็นกระดาษแข็งแถมไปให้นะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ส่งข้อความมานะคะสำหรับลูกค้าเพจนะ ใครอยากได้ตัวนี้นะคะ แคปแล้วก็บอกว่าอยากได้นะคะ เดี๋ยวนภัสจะแถมไปให้นะ ก็คือทำออกมาก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นพวงกุญแจแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีที่เก็บกุญแจแบบนี้นะคะ ในคลิปนะคะสอนไปแล้วนะ แต่หลายๆคนอาจจะแบบไม่มีแบบอยากได้นะคะ อยากได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวนภัสตัวนี้นะคะ บอกมาเลยว่าอยากได้ เดี๋ยวนภัสจะวาดแล้วก็แถมไปให้นะคะสำหรับคนที่สั่งซื้อหนังสือนะ เดี๋ยวนภัสจะแถมให้นะ แล้วก็จะมีอีกนะคะสำหรับสอนกระเป๋าเป้ใบนี้ ถ้าเกิดว่า ใครวาดไม่สวยวาดไม่ได้นะคะ ทักมาค่ะนะคะ แบบมีนะคะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้ทักข้อความมานะสำหรับลูกค้า YouTube นะคะ ถ้าไม่ได้เล่น Facebook นะคะ ก็ทักมาได้อยากได้แบบไหนทักมาค่ะ เดี๋ยวนภัสมีอะไรนภัสจะจัดการให้นะคะนภัสขึ้นเบอร์ให้นะ เบอร์ไลน์นะคะ 0894843404 นะคะ ให้ทุกคนนะคะเมมนะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นชื่อนภัสเลยนะคะ แล้วก็แคปรูปแล้วก็ทักมาทางไลน์สำหรับลูกค้าที่ไม่เล่น Facebook นะคะสำหรับวันนี้นภัสก็จะมาแจ้งข่าวดีนะคะ แค่นี้แล้วเดี๋ยวนภัสขอทำกระเป๋าใบนี้น่าจะเสร็จแล้วนะคะ ประกอบใบแล้วก็ติดสายนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอามาโชว์นะทำงานส่งลูกค้านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกระเป๋าใบใหม่กันนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ